ฮะ
10 หลวง
เดี๋ยว เดี๋ยว หยังซะแน่ หยังซะแน่ก็ กระดาษห้า
อันนี้สาม
เออ 5 บาท
สาม ห้า เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว ฟัง ฟัง ฟังนะ ฟังนะ ฟังสาวกาแฟถามแน่
บ่
ฮะ
บ่
เอาถามก็ตอบกันธรรมดาดูกี้ คนบ้าน
ขี้คร้านตอบ
คนบ้านเดียวกันแม่กี้
แล้วคือว่ามาข่อยเมื่อกี้
กี้บ่มักเนี่ย
เนาะ กี้บ่มัก เนาะ เอาดีวะ
มันลุงคือมักแต่กี้คือบ่มัก
เจ้าคือบ่มักข่อยเมื่อกี้
มึงเมื่อกี้ หันมึงมาเมื่อกี้ มึงเมื่อกี้
ฮะ
จุกสาวกาแฟมัน
ไปเสียใจได้เนี่ย
แล้วแต่
จุก หันมา
เมื่อกี้คือใจร้ายใจดำแท้เมื่อกี้
ใจร้าย ใจร้ายใจดำเป็นจังซี่ตัว
เอ๊ะ คนบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันก็เว้านำกันนี่ล่ะกี้ เพิ่นถามบ้านเดียวกัน แม่น โอ้ย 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 กี้
ข่อยมักเจ้าก็แล้วกี้
นั่น เห็นบ่
ฟังซะเอา
ว้าย กาแฟอันตรายแท้ บ้านหนึ่งเมืองเดียวกัน แม่นตายกับบ้านเดียวกันนี่แหละ เสียฌาปนกิจให้กัน เว้านำกัน
เดี๋ยวเสียรายกิจให้ซะนำ
โคตรพ่อมึงเอ้ย
พ่อมึงเอ้ย
เดี๋ยวทอนให้พ่อใหญ่วันนากันกี่มันยังยันได้ว่าได้ของมาเป็นชั่วโมงนึงก็จะนั่งอยู่นี่นี่
ครึ่งชั่วโมงอยู่ ก็จะเอาหยังมา
ครูเด้
ครูเอ
ครูเอก็อยู่ อบต. ตัวนี้มาอย่างนั้น
มาหาข่อย มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันไปติดใบมรณบัตรอ่ะ
ผู้เฒ่าแล้วไปเอาใบเนี่ยให้ของครู
ใบตาย
ใบจะเอามาให้น่ะ
ใบมรณบัตร อันไปจุยไปไทย
เรียน กศน. ห้วย
พวกเรียน กศน. กันเนี่ย บักตู บักนิด
เดี๋ยวมันจบแล้ว เดี๋ยวข่อยวันจบ
เดี๋ยวกี่วันจบ บักตูก็จบ บักนิดก็จบ เหลือกี่วันจบผู้เดียว
บ่ ซุมนี้บ่จบจักคน
สิไปสอบหยังบัดนี้
สูสิเรียนจบ ยามสูตายไปสิยังสิจบ เรียนแม่มเลยก็รอกระแดแต่ กศน. โอ้ย กูก็เรียนด้วยกัน กศน. กูไปขีดเอา ขีดเอา ขีดเอาเนี่ยยังไปสอบ
ผมยังว่าไปเห็นคุณครูมาอยู่ที่นั่น
ฮะ
ครูเอ
ครูเอ ครูเอมาติ
มาจนมาถ่ายรูปแม่
ถ่ายรูปคือผู้มวยพออีแก่นถ่ายให้ถ่ายรูปอะ
เป็นบ้าติ
ครูเป็นถ่าย ครูมาถ่ายเอาจังได๋ติ
ไปถ่ายบ้านให้ข่อยใบนั่นน่ะ แล้วคุณครูมาเอา มาถ่ายรูปข่อย ให้มาเรียนต่อขึ้นเรียน ขึ้นห้องมอก่อน
โอ้ที่เรียนมานี่ที่ขึ้นมอยู่
เออ
เดี๋ยวนี้ป.6 ป.7เด้ เดี๋ยวนี้เรียนป.6 ป.7ติเรียนป.ใด
ว่าหัน สอบอยู่ในคอมนี่คือได้ม.6
สอบอยู่ในคอมได้ม.6 ปาด ลุงจบม.3 หนึ่งกศนกี่จบม.6 ก็ตินี่
พอแล้วไม่เหรอครับ
ปาด
เด็กคอมนี่
เด้
มันคนละอันนี้กับอันนี้
เรียนมานี่สอบในคอม
เออ
สอบในคอมนี่สอบมาแล้วเด้
แม่น
โอ้ สอบฝนคือกันเหรอ
ฝนบ่
นี่ คอมแบบไหนวะ
คอมแบบมูใช่ไหม เรื่อยหาคอ
อ๋อ
ควาย
อันนี้เนี่ยเนี่ยโอ้เรียนหางเสียอันนึงจำเสีย
เออ เออ
จับเมาเนี่ย
เออ
เรียนหาคอควายงองู
เออ
โอ้
นั่นแหละ
กี้เรียนไปเรียนถือว่ากี้เฮ็ดย้ำสิ
เรื่องเถอะ
นี่
กับตัวการ
เออ
ตัวเสียการ
เออ
ตัวเรียน
ตัวเรียน
เรียนหาน่ะ
เรียนหา
แม่น
โอ
มัน้มี11ข้อ
มี11ข้อ
แม่น
บานี้อัน11ข้อนี่ อัน ตอบผิดนี่10ข้อตอบถูกข้อเดียว
แม่น
ตายอยู่ดอกกูฮะฮะ
บ่แม่น หนึ่งกอไก่บ่
เออ
สองกอไก่โอ้ย
โอ้ยตายเว้ย ตาย เป็นอะไรจ้ะ คนดังคนดังคนไรจูบคนดัง โอ้ย
คนดังเนาะคนดังเนาะ
กี่ กี่งง กี่งงเลย
คนดังคนดังคนดังเนาะกี่คนดังเนาะกี่คนดังเนาะ
มันเสียงเสือคุณครูจะมาวะ โอ้ย ตาชาไม่ยาม
โอ้ย
โอ้ย
ว้าวกี่เบอร์
โอ้
หยอกหยอก หยอกหยอกคนดังหยอกคนดังโอ้ย ที่ตังนี่เดี๋ยวคนดัง
โอ้ นั่นมันไปดัดน้ำแข็งนี่
เอาจีจักอยู่ขายของอยู่ทอนกันนี่มันอยู่
คุณครูที่มาก่อนนี่นะใครจะไป ที่รถจอดด้วยนะ โอ้ ผู้เฒ่าผู้อยู่ดี
ผู้เฒ่าไปใส่เกียร์
ไปอย่างมื้อนี่
เด้
16,200
บัดเดี๋ยวบัดนี้ มาเงินมาทอน เออรับมา20 บาท ทอน
55
เขาจะมาสิ
มันก็น้ำแข็ง5 บาทไหม
แค่5 บาทไหม
5
เงินไปยีไหม
15 15
เดี๋ยวลุงคิดกันลุง บีบเครื่องคิดเลขกัน
คือต้องคุณครูคนไม้ก่อนนะโอ้ย
โอ้มากับเพิ่นรู้จักว่ากี้ว่าอยู่เพิ่นได้ถ่ายอยู่หั่นล่ะ
เฮ้ยถ่ายโดนมันไม่หลายบ้าน
เด้ สิมาหากี้ก่อนมันเนาะ
เออ
พอได้มาสอบกี้แล้วสิไปบ้านอื่น บ้านหนองหิน
ให้เขียนชื่อลงด้วย
กี้สิเขียนชื่อลง เขียนชื่อลงศักดา แสนท้าว
เขาจะสอบมื้อใดอีก
สอบบัดนี้สอบวิชาหยัง
จำของครูบ่ได้
จำบ่ได้ วิชาเฮ็ดผงซักผ้า เฮ็ดซันไลต์
อันนี้ กศน. นี่นี่
ฮะ
อันนี้ต่างหากเลยนี่
ก็ กศน. นั่นแหละ
อันนี้บินหองก็บินน้ำยาล้างถ้วยต่างหาก
ล้างถ้วยต่างหาก น้ำยาล้างถ้วยต่างหาก
เออ
อันนั้น กศน.
กศน. ตอนเขียนฝน
เขียนฝน
เออ ฝนกอไก่ใช่ไหม
เออ เขียนฝนกอไก่
เออ
ไปสอบโรงเรียนหลังเมืองมันสอบในคอม
เออ อันนี้ฝน อันนี้คอม
อันนั้นคอม
เออ
คอมให้ใบคำๆ คือเต่าน้อยนี่ คำๆ แล้วให้เรียนหา
เออ
เรียนหากอไก่คอควาย
แม่น
โอ้ ผ่านแล้วนั่น ผ่านแล้ว
อันนั้นผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว ครูก็เลยให้บลูทูธมา
เออ
ให้สั้นใส่เสื้อผ้าทีนึง
แม่น
เป็นลัง
แม่น
สั้นใส่ถ้วยคือสั้นใส่เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ได้
เด้ เสื้อผ้าเพิ่นเอาของใหม่ให้บ่ คือเอาของคนตายให้บ่
นั่นน่ะ
สัปเหร่อ
เอาว่าเจ้าเบิ่งของแขวน
เสื้อผ้า
บลูทูธ
บลูทูธ บลูทูธกี้มันคือฮ้างไว้เด้อ
ฮ้างไว้อยู่ตัว
เด้ คันว่างๆ เอาไว้ลุงเบิ่งใหม่อีกเด้อ หาลุงเบิ่งให้เบิ่งใหม่ ลองเบิ่งให้ลุงพิจารณาเบิ่งให้ดี หามันเป็นนำชาร์จไฟบ่เข้าจั่งซี้นะ ให้กี้เอาสายกี้มาพร้อมนะ ลุงสิเบิ่งให้ ลุงสิเอาอันค้อนต่อทุบเบิ่งว่าทางใน เอาค้อน ลุงสิเอาค้อนตีตะปูทุบเบิ่งว่าทางในมันเป็นได มันหม่องใดมันเสียหาย
เจ้าแกะบ่ได้ดอก
ฮะ
ม่วนนี่สิ
เอาลุงสิเอาค้อนทุบเลย
บ่
เอ้า บ่ทุบสิรู้จักดิ
เออ พวกเจ้าจับน้ำแข็ง พวกโดน มันโดน ตัวมา อีกเหรียญหนึ่ง
เอาเกียร์สูบยาดิ
เขาน้องขอเสียไปแล้ว มองก็ได้เหรียญน้ำเศร้า อันนี้ค่าน้ำแข็ง 15 บาทดิ
15 บาทก็ดีดิ
แม่โทษ เอามาอีกเหรียญหนึ่งก็พอดี
เอาค่าน้ำแข็งนี่ใน 5 บาทลุงเอาอีกดิ
ข้อยจ่ายไปแล้ว 5 บาท โทรมา 15
ว่ามันเกียร์สูบยาติ
บ่ ข้อยเอาไปแล้ว ผมก็ได้เหรียญ โอ้ย
โอ้ กูงงเว้ย กูเว้าแฮงเว้าแฮงงงเว้ย
ไปตักน้ำแข็ง